โสมแดงมาอีกแล้ว ใครเห็นก็ถูกใจ ใครเอาไปใช้ก็ประทับใจ ประทับใจกันอย่างไร ตามไปดู
และอันนี้อ่ะ
อืม
และอันเนี้ยคือว่ามันจะเพิ่มให้เขียว แล้วมันจะทนแรงอันเนี้ยสองอันอีกตัวหนึ่ง
อืม จ้ะ อืมอืมอีกตัวหนึ่งสีขาวนู่นกำลังมากำลังลอยมา
ฝาสีขาว ฝาสีขาว แล้วมันจะ
พริกจงลอยมา
มันจะเพิ่ม
จ้า
มันจะเพิ่มเนี่ยความเขียวให้กับเราแล้วมันจะทนแรง
จ้า
พอทนแรงแล้วใช่ไหม
จ้า
เพราะดินเนี่ยดินมันจะฟู
จ้า
ทำให้ลงหัวทำอันเนี้ย
อืมอืมอืม
คือพืชอะไรเนี่ยมันจะลงหัวแล้วมันจะได้ผล
จ้า
ผลผลิตดีมาก
ดีมากใช่ไหม
ใช่
คำยืนยัน เพราะไร่ไร่ตรงนู้นฉีดไว้แล้วใช่ไหมคะเดี๋ยวเราจะเดี๋ยวเราจะต้องไปดูไร่ที่ฉีดแล้ว
ใช่ไปดูได้เลย
ตรงนี้เขาเพิ่งปลูกใหม่เนาะอืมอืมอืมนี่ปลูกใหม่
อ่า อันนี้เพิ่งปลูกใหม่แต่ถ้าเกิดให้ดีก็แต่ใบพายสาม
ใช่
แต่พี่พี่วดีทำกี่กี่ไร่คะมันสำปะหลัง
สามใบ มันสำปะหลังห้าสิบ
ห้าสิบไร่อ้อย
อ้อยห้าสิบข้าวห้าสิบ
โอ้ ข้าวอีกห้าสิบ
โอ้โห
แล้วก็
ไม่ธรรมดา
สุดยอด
ถั่วเกี่ยวไปแล้ว
ถั่วเกี่ยวไปแล้ว มั่นใจกับสมแดงมากแค่ไหน
จ้าค่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์
สุดยอดขอบคุณมากค่ะพี่พี่
สุดยอด
อันนี้
โชคดีแน่นอน
ขอบคุณข้อมูลดี
โทษโทษทีที่จะลงใหม่นี่กี่ไร่ครับนี่ไอไอไอ
อีลงใหม่ที่ที่ที่กำลังปลูกหมดนี่ใช่ไหม
ครับ
ยี่สิบไร่
ยี่สิบไร่
นากันนั้นปลูกเสร็จหมดแล้ว
มันนี่พันธุ์อะไรครับโทษทีเนาะ
แขกขาวแขกดำธรรมดาเรานี่แหละ
แขกขาวแขกดำธรรมดาอ๋อ
เอามีชื่อเหมือนมะกอเลยแขกดำ
ๆกี่เดือน
ใช่
เออเหรอ
กี่เดือนคะมันตัวนี้
อืม
ถ้ามันปกติอันถ้าไว้หนึ่งปีมันก็จะได้ผลผลิตเพิ่มประมาณเจ็ด
อืม
อ๋อ
แปดตัน แต่ถ้าเราแบบ
ต่อไร่
ใช่ แต่ถ้าเราแบบ
รีบ
ปกติรีบใช้ตังอะไรประมาณของคนเราก็หกเดือนเจ็ดเดือนขึ้นไปก็
อืม
อ่า
กินได้เลย
อืม
จ้าจ้าจ้า
จ้ะ
ไปดูได้สองแปลงฉีดไว้สองแปลง
แต่
จ้าเดี๋ยวจะไปดูกันเนาะ
พี่ทำมันมากี่กี่ปีแล้วคะเนี่ย
อันนี้เขาเพิ่งทำตั้งแต่ปีกาย
อ๋อเพิ่งทำ
อืม
แต่ปีกายสิบสามไร่ก็ได้ร้อยร้อยยี่สิบ
ปีกาย
อืม
ตัน
อืม โอ้
ตอนนั้นยังไม่รู้จักสมแดงนะ
แสดงว่า เข้าใจหลักกันเนาะค่ะไม่มีเนาะ
ก็ไม่มีไม่มีเพิ่งมา
เพิ่ง
เพิ่ง
ฉีด
มาได้
มาเนาะ
ได้สองสองรอบ
ค่ะ
ค่ะ
สองรอบ
ใช้ใช้ไปกี่รอบเลยนะ
สองรอบ
สองรอบแล้วเป็นยังไง
ค่ะ
ดีมากลองไปดูได้เลยค่ะ
ดีมาก
ดีมาก
ดีมากลองไป
เดี๋ยวจะไปดู
อ๋อ
ดูได้
จ้า
<laughs> ดีมาก
อ่าอ่า
ขอบคุณข้อมูลดีๆเนาะ
แล้วลงหัวดีด้วย
จ้า
การันตีกาลีตันได้เนาะ
เออ
ใช่ร้อย
อ๋
เออ อยากเห็นตอน
เปอร์เซ็นต์
อ
ควัดดูหัวมันจังเลยเนาะ
บ้าเดี๋ยวพาไปดู
อ่าอ่า
เดี๋ยวพาไปดู
อืม
ว่าดีร้อยเปอร์เซ็นต์แค่ไหน
ค่ะ
อืม
งั้นไปไปเราไปวันนี้ได้ไหมนี่
ขอบขอบคุณ ได้ได้
ก็ไปต้องไปตอนนี้พี่เลินเดี๋ยวหนูจะ
จ้า จ้า
อืม
ไปเยี่ยม
ขอบคุณ
อ่ะ
พี่พร
ข้อมูล
อ่า
โอเคป่ะ
ดีๆนะคะ
โอเคขอบคุณครับ
จ้า
ขอบคุณ
ค่ะ สวัสดียามมื้อเช้าเนาะค่ะมื้อนี้ก็วันอาทิตย์นะคะ วันอาทิตย์ที่เจ็ดเมษายนนะคะ พอลีนาอีสานเหนือสกลนครนะคะ ค่ะ ชวนพี่น้องมาเบิ่งสวนพริกนะคะพริกไส้โสมแดง งามอีหลีนะคะงามค่ะ จ้ะ ท่วมหัวแล้วค่ะท่วมหัวแล้วเบิ้งดอกด้วยค่ะกำลังจะเริ่มเป็นนะคะกำลังจะเริ่มเป็น โสมแดงใช้ได้กับพืชทุกชนิดชีวภาพร้อยเปอร์เซ็นต์นั่นเนาะ จ้ะ มึงดูดกคักดกแน่อีหลี จ้ะพี่น้องนะคะ มากับบลนนะคะเด้อขัวเหนียวนะคะต้นก็แข็งแรงมั้งค่ะเบิ้งต้นต้นนะคะ จ้ะเบิ้งต้นเบิ้งลำ นะคะ นี่ละเพิ่นว่าโสมแดงรู้จักไม่รู้จนช่วยเกษตรกร ลดต้นทุนเพิ่มพูนผลผลิตค่ะ ใช้เองนะคะปลูกเองเป็นตัวแทนจำหน่ายโสมแดงเองนะคะ อยู่ที่จังหวัดสกลนครอำเภอบ้านม่วงนะคะ บ้านทางามหมู่เก้าตำบลบ่อแก้วได้ค่ะเด้อมาเบิ่งหมากพริกนะคะ จ้ะเบิ่งดูเบิ่งหมากทั้งไตมันนะคะ บ่มีลนเลยนะคะ ค่ะบ่มีลนบ่มีเนาบ่มีแมงเลยค่ะ บ่มีแมงบ่มีหนอนนะคะ ค่ะใส่โสมแดงนะคะ สุดยอดอีหลีนะคะ ค่ะสนใจใส่โสมแดงกระทักเลยนะคะเด้อทักกันเนาะ ค่ะ ค่ะขอบคุณบริษัทพอลีน่าเน็ตเวิร์กนะคะ ที่เพิ่นผลิตโสมแดงมาให้เฮาใช้นะคะบ่มีผลข้างเคียงต่อผู้ใช้และผู้บริโภคนะคะ นะคะ โอ้นะคะหมากขาวอากลากอยู่ ดกเป็นดกอีหลี เบิ่ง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 ต้นน้อยๆตำๆแห้งดกแห้ง นะคะ นะคะ สุดยอดสุดยอดนะคะ ป๊าด สนใจโสมแดงกับมะเบิงเอาเด้อค่ะหรือสนใจพริกกับมะเบิงได้เด้อค่ะเด้อ ค่ะเบิงได้ราคาเป็นกันเองนะคะ ทำทานแล้วบ่มีผลข้างเคียงนะคะ พริกปลอดสารนี่แหละเพิ่นว่า สุดยอดสุดยอดนะคะ ค่ะ
ดูพริกที่ใช้โสมแดงครับ สูงพอๆกับเจ้าของสวน กลัวมันจะล้มและไม้ตึงไว้ กำลังติด ดอกออกผล
สนใจ กดโปรไฟล์ ทักแชท กดในตะกร้า สั่งซื้อได้เลย